สวัสดีครับ มาอัปเดตกันนะครับ หลังจากที่เราใช้ Golden Dose ไปเมื่อวาน แล้วเราก็เอา syringe นะ มาดูดออก เรื่องของ syringe เนี่ย บางคนยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะก็ search ข้อมูลดูว่ามันตัวเลขคำว่า G เนี่ย 29G 25G ไล่ขึ้นไปถึง 32G อ่ะ มันจะเป็นตัวเลขที่เยอะขึ้น เข็มจะเล็กลง บางลง บางคนไปซื้อน้องเนี่ยที่รู้จักกันเนี่ย <laughs> ไปซื้อ เราก็บอกแค่1 ml เนาะขนาดที่มันเป็นขนาดนี้ แต่หัวเข็มมันวัดด้วยคำว่า G ไปซื้อประมาณ 29G ถึง 32G มา เข็มมันจะเล็ก เล็กแบบเล็ก แล้วก็มันจะไม่เจ็บ ซึ่งถ้าคนไปซื้อ 25 มันอาจจะเป็นเข็มแท่งใหญ่ขึ้นมาแบบเห็นได้ชัดอะไรเงี้ย มันก็จะแบบแทงแล้วเจ็บเนาะ ซึ่งแทงใต้ผิวหนังอะ่ะ ของผมไม่กล้าแทงที่อื่นเพราะว่าอาจจะมีกล้ามเนื้อ ผมแทงใต้พุงรอบๆพุงก็เฉยๆ ไม่เจ็บนะครับ อ่ะแนะนำอีกทีไปลองซื้อ 32G เวลาเราดูดออกมาเนาะ มันก็ต้องแทงเลยถูกไหม 32G น่าจะเป็นหัวเข็มเล็กที่สุด เอาวันนี้มาอัปเดต หลังจากที่เราใช้ไปเมื่อวาน 0.6 ผมดูดมา 0.6 เลย ก็เท่ากับโดส 10 ที่ปากกาด้าม 10 สถิติวันนี้ถือว่าเป็น new สถิติคือ 77.55 แต้ม หลังจากที่ค้างมาประมาณ 1 2 3 4 5 ค้างหมายความว่า week ที่แล้วอ่ะ จาก 79 ลงมา 79.2 แล้วก็ลงมา 78.3 ต่ำสุดคือ 77.65 แล้วมันก็แกว่งอยู่เงี้ย 78 77.85 77.9 เมื่อวาน 78 วันนี้ 77.55 แต้ม เราทำแต้มได้ทำสถิติแล้ววันนี้ ตื่นมาพร้อมกับตัวเลขใหม่ เดี๋ยวพูดตัวเลขเยอะโดนแบนอีก สรุปคือ วันนี้เป็น new high ที่ 77 ครึ่ง ก็เป็นไปตามปกติของ การที่เรา ครบรอบเนาะ ก็พอใจ ทีเนี้ย เราก็มามอนิเตอร์กันต่อ บอกไว้ก่อนเลยว่าเป็น โดสสุดท้ายแล้ว ที่เหลือประมาณ 30 คลิก เดี๋ยวให้แฟนใช้ จากเนี้ยอีก 7 วันผมว่าน่าสัก อีกหนึ่งอะ ถ้าได้ 2 ก็ดี ก็ตรง เป้าหมายพอดีแล้วพอหยุดเราก็จะมาทำคอนเทนต์ต่อกันว่า เราหยุดไป 1 เดือน 2 เดือน แต่ละวันเป็นยังไงเนาะ ก็คงไม่มีคอนเทนต์ที่มาฉีดแล้ว อันนี้เราถึงเป้าแล้ว ใกล้เคียง ก็ต่อไปก็เป็นการคุม การอีท การไป ออกกำลังกาย บลาบลาบลา ประมาณนั้น ทำคอนเทนต์ได้อีกเดือน 2 เดือนอะ แล้วมาดูกันว่ามันเป็นยังไง ใครที่เพิ่งมาใหม่ เลื่อนถอยหลังไถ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 กลับไปดู ผมใช้หยุดหยุดมา 2 รอบแล้ว รอบนี้เป็นรอบที่ 3อ่ะ มาอัปเดตประมาณนี้เนาะ ก็ไปติดตาม Excel กัน ตารางสีขาวขอบแถบสีเหลือง เดี๋ยวผมลงไว้ให้ต่อจากคลิปนี้